ลำดับที่สี่จงมาดูโลกนี้ พระพุทธภาษิต เอทะ ปัสสะทิมังโลกังจิตตังราชะระทูปมัง ยัตถะพาลาวิสีดันติ นัตถิสังโกวิชานตัง แปลความว่า ท่าน จงมาดูโลกนี้อันตรการ ในวงเล็บสวยงาม ดุจราชรถ ที่คนเขาหมกอยู่แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ อธิบายความ ในทางธรรมได้แบ่งโลกไว้เป็นสามคือ 1. สังขารโลก 2. สัตวโลก 3. โอกาสโลก ที่แบ่งโลกเป็นสามนี้ยังไม่พบในพระไตรปิฎกแต่ปรากฏในวิสุทธิมรรคเล่ม1หน้า262ตอนอธิบายพระพุทธคุณข้อว่าโลกวิทูทรงรู้จักโลก คำอธิบายในวิสุทธิมรรคนั้นค่อนข้างเข้าใจยาก โอกาสโลกท่านหมายเอาพื้นแผ่นดินและจักรวาลทั้งปวง ส่วนสัตวโลกนั้นท่านอธิบายว่าหมายถึงอัธยาศัยของสัตว์ซึ่งหยาบบ้างประณีตบ้าง สังขารโลกนั้นท่านยกตัวอย่างโลกหนึ่งคือสัตว์ ทั้งปวงมีชีวิตอยู่ได้โดยอาหาร โลกสองคือนามและรูป โลกสามคือเวทนาสามปยัญญา ตลอดจนถึงโลก18คือธาตุ18รวมความว่า สังขารโลกหมายถึงธรรมเครื่องปรุงแต่ง ตรงกับสังขารในขันธ์ห้าและสังขารในปัจจัยาการ นี่เป็นคำอธิบายในวิสุทธิมรรคซึ่งค่อนข้างจะเข้าใจยาก สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสทรงอธิบายไว้ในธรรมวิภาคปริเฉทที่2หน้า28ว่า สังขารโลกท่านหมายเอาสภาวะธรรมอันเป็นไปตามคติแห่งธรรม มีเบญจขันธ์เป็นตัวอย่าง สัตวโลกได้แก่สังขารมีวิญญาณ หนึ่งเล็บอุปาทินกะสังขาร สงเคราะห์ทั้งมนุษย์และสัตว์ โอกาสโลกได้แก่แผ่นดินอันเป็นที่อาศัยแห่งหมู่สัตว์ ทรงพิจารณาว่า ไม่ปลงพระทัยในสังขารโลกคือไม่ทรงแน่พระทัยว่าคำอธิบายนั้นจะถูกต้อง เพราะคำว่าสังขารในที่อื่นๆหมายเอาทั้งสิ่งที่มีวิญญาณครอง วงเล็บสัตว์ และไม่มีวิญญาณครอง วงเล็บเปิดพืชและสิ่งอันหาชีวิตไม่ได้อื่นๆเช่นบ้านเรือนภูเขาเป็นต้นวงเล็บปิด ไม่ได้หมายเอาสภาวะธรรมที่แยกกระจายออกไป ทรงเห็นว่า เมื่อแยกสัตว์ออกเป็นสัตวโลกแล้วสังขารโลก น่าจะได้แก่ผู้พืชต่างๆแปลกจากสัตว์โดยไม่มีใจครอง และแปลกจากโอกาสโลกโดยที่มันรู้จักเป็นรู้จักตาย รวมความตามพระวิจารณ์ของสมเด็จว่า สังขารโลกคืออาณาจักรพืช Plant Kingdom สัตวโลกคืออาณาจักรสัตว์ Animal Kingdom ส่วนโอกาสโลกคือโลกที่เราอาศัยอยู่ Earth ในวิสุทธิมรรคได้กล่าวถึงว่า พระพุทธเจ้าทรงพระนามโลกวิทู เพราะทรงรู้โลกและจักรวาลทั้งปวง ในวงเล็บโอกาสโลก ทรงรู้ธรรมทั้งปวง ในวงเล็บสังขารโลก ทรงรู้อุปนิสัยอัธยาศัยต่างๆของสัตว์ทั้งปวง ในวงเล็บสัตวโลก คำว่าโลกในภาษาบาลีมีความหมายกว้างแปรผันไปตาม อาคตสถานต่างๆ ในวงเล็บที่มา ในที่หนึ่งมีความหมายอย่างหนึ่ง ไปอีกที่หนึ่งมีความหมายไปอีกอย่างหนึ่ง คำว่าโลกในพระพุทธภาษิตข้างต้นที่ว่า ท่านจงมาดูโลกนี้ อันตรการดุจราชรถนั้น พระอรรถกถาจารย์ว่าทรงหมายเอาอัตภาพนี้คือกายนี้ ตระการสวยงามด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆและด้วยการประดับตกแต่งลูบไล้ด้วยเครื่องหอมเครื่องย้อมเครื่องทาเป็นต้น อัตภาพคือกายนี้เป็นที่ที่คนเขาข้องอยู่ติดอยู่จมอยู่ ส่วนท่านผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ ท่านผู้รู้ในที่นี้หมายถึงพระอริยเจ้า ชั้นพระอนาคามีขึ้นไป ผู้ตัดกิเลสเครื่องข้องคือกามราคะได้แล้ว ไม่ติดอยู่ในโลกคือกายนี้ ส่วนปุถุชนคนธรรมดามีการติดในร่างกายทั้งของตนและของคนอื่น รุนแรงบ้างเบาบางบ้างเป็นรายๆไป เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่เวลุวนาราม ทรงปรารภอภัยราชกุมารมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องอภัยราชกุมาร อภัยราชกุมารทรงเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าพิมพิสารแห่งนครราชคฤห์แคว้นมคธ คราวหนึ่งทรงปราบ ปัจจันตชนบทที่กำเริบได้ พระเจ้าพิมพิสารทรงพอพระทัยมากถึงกับพระราชทานราชสมบัติให้ครอง7 วัน พระราชทานหญิงนักฟ้อนผู้ฉลาดในการฟ้อนรำขับร้องคนหนึ่งให้ อภัยราชกุมารไม่ได้เสด็จออกภายนอกพระราชมณเฑียรเลย เสวยสิริแห่งความเป็นพระราชาสิ้น7 วัน ในวันที่8เสด็จออกไปสงสนานที่แม่น้ำในวงเล็บศักดิ์สิทธิ์ แล้วเสด็จเข้าไปยังราชอุทยาน ประทับชมการฟ้อนรำของหญิงนักฟ้อนอยู่ ขณะนั้นเองนางนักฟ้อนได้ทำการกิริยาเพราะลมในท้องอันแรงกล้าประดุจสัตรา เหมือนหญิงนักฟ้อนของสันตติมหาอมาตย์ เพราะอดอาหารมาหลายวันเพื่อให้ร่างกายอ่อนแอนดูอ่อนช้อยขณะ ร่ายรำอภัยราชกุมารเศร้าโศกมากในเรื่องนี้ทรงดำริว่า ผู้อื่นนอกจากพระศาสดาคงไม่มีใครสามารถดับความโศกของพระองค์ได้จึงไปเฝ้าพระศาสดา พระพุทธองค์ทรงปลอบพระกุมารว่าที่ทรงเศร้าโศกอยู่ในสังสารวัฏนี้เป็นเวลาเกินที่จะคำนวณน้ำพระเนตรได้ ขออย่าได้ทรงเศร้าโศกต่อไปอีกเลย เพราะความเศร้าโศกถึงกายนี้เป็นที่จมลงของคนเขลาทั้งหลาย พระศาสดาตรัสต่อไปว่า ท่านจงมาดู โลกนี้อันตรการดุจราชรถ ที่คนเขลาหมกอยู่แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ เมื่อจบเทศนาอภัยราชกุมารได้บรรลุโสดาปัตติผล